เมเฮก ผู้หญิงคนนั้นไว้ใจไม่ได้นะขึ้นรถไปกับฉันเถอะหน้านะไป
นี่ปล่อยมือฉันนะ ไม่อย่างนั้นนายจะต้องเสียใจไปตลอดชีวิตจำเอาไว้
อยากทำอะไรก็เชิญได้เลยแต่ขึ้นรถกับฉันก่อนเถอะนะฉันไม่มีเวลามาเถียงกับเธอหรอกแม่เธอบอกให้ฉันพาเธอกลับบ้านมาให้ได้เลยนะ
ฉันไม่อยากได้ยิน นายไม่ต้องมายุ่งกับฉัน ฉันไม่มีวันเชื่อใจคนอย่างนาย
เป็นอะไรของเธอเนี่ย เธอเกือบตายแล้วนะ คิดว่าฉันจะปล่อยให้เธออยู่คนเดียวอย่างนั้นเหรอเมเฮก
ฉันอดทนฟังนายพล่ามมานานมากแล้วนะ ปล่อยฉันเถอะ
อย่าให้ฉันต้องใช้ไม้แข็งได้ไหมฮะ
ไม้แข็งอย่างนั้นเหรอ เชิญเลยอยากทำอะไรก็ทำ ไม่ว่ายังไงฉันก็ไม่ไปกับนายได้ยินไหม
งั้นเหรอลองหน่อยไหม
นี่
เลิกดื้อสักทีเถอะนะ
นายจะทำอะไรได้ฮะ อ๋อ นี่นายมันน่ารังเกียจ ปล่อยฉันนะ ฉันยอมตายดีกว่าไม่อยากเห็นหน้าคนอย่างนายอีกแล้วปล่อยฉันนะ
เลิกวุ่นวายได้แล้ว ไม่ฟังใช่ไหมอย่าให้ฉัน ถึงเกลียดก็ต้องไปเข้าใจไหมห้ามเถียงอะไรทั้งนั้น ไม่เข้าใจหรือไงเนี่ยฮะทำไมไม่ฟังบ้าง
ฉันไม่อยากฟังนายอีกต่อไปแล้ว ยอมโดนลักพาตัวไป ยังดีกว่าเชื่อฟังคนอย่างนาย
ฉันไม่สนจะว่าอะไรก็เชิญแต่ต้องเข้าไปในรถเดี๋ยวนี้เลย ไม่เฮกเดี๋ยว
นี่ปล่อยฉันนะ นายเจอดีแน่
ใหญ่บ้าทำอะไรของเธอเนี่ย ไปกับฉันดีๆเถอะหน้าเมเฮก
ฉันจะเป็นยังไง มันก็เรื่องของฉันไม่ใช่หรือไงนายเป็นใครถึงต้องเข้ามายุ่งด้วย นายเกลียดสายตาฉันนี่ ไม่ชอบฉันไม่ใช่เหรอ แล้วจะมายุ่งกับฉันทำไมล่ะ ตอนแรกก็แกล้งทำเป็นเพื่อนเสร็จแล้วก็ทำเหมือนศัตรู แล้วตอนนี้มาบอกว่าอยากจะช่วยฉัน ฉันไม่ต้องการให้นายช่วยอีกแล้ว ไม่เข้าใจหรือไง นายไม่มีสิทธิ์มาทำแบบนี้กับฉันอีกแล้วได้ยินไหม ฉันทนไม่ไหวแล้ว นายมันเอาแต่ใจเกินไปคราวนี้ฉันจะทำตามใจตัวเองบ้าง
สูตรรักล้นใจทุกวันเวลา 1 ทุ่มครึ่ง